บักมันคล้ายๆเฮือนคนไตเขินเลย
Facebook.
Facebook โอเค
Ok.
มาสาวขอ Facebook เว้ยโอ้เย็นครับเย็น โอ้เย็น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 สินเจ้า โอ้ นึกเนาะ อ๋อนึกเนาะ your name
Lan Thương.
ฮะ
Lan Thương.
ลานหัว โอ้ย หินเต็มเลยอะเส้นทางที่ว่าสวยงามมากถ้าบินโดรนตอนนี้คือเป็นเส้นทางที่โหดสำหรับผมครับ โอ้ย บีบแกคงไม่ได้ยินเสียงเราแน่ๆเลย ออกเดินทางกันต่อนะครับทุกคนฝนตกเฉยเลย นั่งกินข้าวอยู่ตกปล่อยๆก็เลยรีบเก็บ กินยังไม่ทันอิ่มเลยเนี่ยดูฝนตกแล้วเนี่ย แต่ว่าตกไม่หนักนะครับถ้าตกหนักเนี่ยผมจะต้อง save กระเป๋าที่ผมสะพายอยู่นะครับเนี่ยมันก็โอ้ เอาแล้วไง ตกเฉยเลยว่าแล้วอากาศมันเย็นๆผิดปกติ นั่งอยู่พักเดียวกิน <laughs> กะกินเป็ดเฮ้ยเหลืออยู่หน่อยหนึ่งโอ้ ตกแล้วโอ้ย ทำไงวะเนี่ย ได้อยู่ถ้าเกิดตกหนักเดี๋ยวจะจอดเบรกนะครับแล้วก็จะคุมกระเป๋าหรือไม่ก็ ต้องหลบฝนอ่ะ มันยังไม่หนักนะอย่าให้หนักนะโอ้โหไปแล้วชักเริ่มเยอะแล้ว <laughs> เอารอลุ้นต่อครับทุกคน ถ้าติดสายไฟนี่น่าจะดีนะ โอ้หมู่บ้านข้างในก็เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ครับดูดิดินขอเพียบเลยดำๆนู่นอ่ะ บนสันเขากำลังแบบ ไต่เรียงกันไปเป็นระดับระดับนะครับเหมือนขึ้นเขาไปเลยน่ะ มันต้องมีทางไปแน่ๆเลยน่ะ ถ้าจะเป็นทางข้างหน้าเนี่ยโอ้ยเรียกโอ้โหคอกควายเราไม่เคยเห็นคอกควายที่นี่ครับเขาเลี้ยงแบบนี้เหรอ เราดูคอกควายหน่อย อ๋ออันนี้คือคอกควายนะครับ คอกควายในชนบทเขาใส่คอกหมูแทนเลยเหรอโอ้ ผมไม่เคยเห็นนะเขาเลี้ยงควายแบบนี้เลย ปกติควายแถวบ้านเราหรืออีสานนี่คือ ให้ถุนเนาะ อาจจะเป็นคอกหมูแล้วก็มา DIY เลี้ยงควายแทนนะครับแล้วก็ขี้ควายนี่ก็คือกองไว้เก็บไปใส่ปุ๋ยที่นาข้าวได้โอ้จริงๆด้วย นาข้าวเขาเอาขี้ควายใส่ปุ๋ยนะเห็นป่ะดำๆแล้วก็ตรงก็มีคนทำผักอยู่ อ่ะนี่เป็นวิถีชีวิตชาวเกษตรที่อยู่เขตแนวรอยต่อของจังหวัดนะครับ ไปดูกันต่อนะครับ หน้าผาหินใหญ่ไหม แต่ว่ามันเหมือนมีร่องรอยของหินหล่นลงมาหรือไม่ก็เขาอาจจะ ทำการแบบเอาหิน ออกเพื่อที่จะเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนก็ได้เพราะมันเป็นเส้นทางไม่ใหญ่เนี่ยภูเขาหินที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นแบบๆเลยให้ทุกคนดู บ้านโบราณ ดูครับบ้านโบราณครับอันนี้คือใช้ไผ่เนี่ย ทำเป็นฝาผนังนะครับแล้วก็หลังคานี่ก็เป็นหลังคาดินขอ ข้างๆปลูกนาข้าวสวยมากเลย คนในชุมชนน่าจะ อยู่กันแบบนี้นะ ไปเดินดูหน้าบ้านหน่อยป่ะสวยนะหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเขาเป็นที่ทำอะไรเนี่ย ข้างถนนปลูกข้าวครับทุกคน ฝาผนังมีไม้ผสมนะครับหลังคาดินขอบคนเวียดนามจะเป็นแนวนี้น่าจะเป็นพี่น้องชาวไตหรือชาวชนเผ่าที่ เราได้มาเห็นแล้วเรารู้สึกชอบเนาะ ข้างๆเป็นบ่อปลานะครับข้างหลังเป็นบ่อปลา สวยนะ เนี่ยภูเขาหินที่ผมบอกว่ามันมี การล่วงหล่นของหินหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องเอาหินออกเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชน อันนี้คือหน้าบ้านนะเป็นบ้านครับสวยงามมาก มีรถไถด้วยน่าจะเป็น ที่กักเก็บข้าวหรือเปล่า น้ำข้างๆก็มีครับเป็นน้ำห้วยน้อยๆ คิดถึงวิถีชีวิตในชนบทบ้านเราเลย ตามคันนาก็ปลูกผักปลูกพืชไว้กินได้ ไปนะครับ ชอบก็ควายเขาจริงๆแหละในโซนนี้ ดูเหมือนคอกหมูเลย เดินทางกันต่อทุกคน โอ้ยน้ำสวยไว้ ว้าว นี่เป็นที่กักเก็บน้ำหรือเปล่าแต่น้ำสวยมากเลย โอ้นี่โอ้ยเป็นแก่งสวยครับสวยจริงๆตรงนี้ เป็นแก่งไหลเลยโอ้นี่อ๋อเป็นที่กักเก็บน้ำของคนในชุมชนแล้ว โอ้ การจัดการเขาดีอ่ะ อ๋อตกปลาเลยเนี่ย มีหนุ่มตกปลาด้วยไม่รู้ว่าได้เปล่า เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ น่าจะมาทะลุ อำเภอใหญ่หนึ่งอำเภอนะครับตรงนี้จะเป็นวงเวียนต้นไม้ วนให้ดูก่อน มีของขายมากมายเลยมีตลาดด้วยครับแต่ว่าน่าจะขายตอนเช้าแหละ ดูดิอันนี้คือผมผ่านมานะ ผมกำลังเช็ค GPS ว่าผมจะไปทางไหนมันมีหลายแยก เหลือเกิน ดูดิ ตลาดอยู่ขวามือนะครับทุกคนแต่ว่าน่าจะปิด น่าจะเป็นตลาดแหละ ก็เป็นชนบทแล้วนะครับ แต่ว่าถือว่าเป็น อะไรที่ใหญ่อยู่ เนี่ยเข้ามาในตรงเนี้ย นะเดี๋ยวไปแล้วนะครับเขาน่าจะเก็บข้าวของหมดแล้วเนี่ย จริงๆน่าจะมีขายหมูขายเนื้ออะไรต่างๆมากมายเลยขายผักหรือว่าต้องรอตอนเย็นอีกทีหนึ่งผมก็ไม่มั่นใจ ตอนนี้ออกจากเมืองที่เราแวะ ไปซื้อน้ำครับเส้นทางก็จะออกมาในโซนที่เป็นภูเขาจริงๆแล้วนะ คือ มันเป็นเมืองที่ต้องพักนะครับถ้าไม่พักแล้วคือยากมากเวลาเดินทางที่จะไปซื้ออะไรตอนนี้อะไร ทุกคนดูทางครับ ชาวบ้านเนี่ย ไปไหนไม่รู้มันมีสองทางระหว่างทางขึ้นกับทางลง โอ้เขาเอานกมาบินเล่นไว้ เลี้ยงไก่ไว้ จอดก่อนดีกว่าเดี๋ยวดู GPS ก่อนนะครับ อ๋อ ไม่ก้นคือมันเป็นภูเขาล้วนๆเลยอ่ะ ตกไปนี่แย่เลยอ่ะ โอ้ยมีรถด้วยไหม ผมไม่เคยมานะครับดู GPS ก่อนแต่เราอีกสัก1 ชั่วโมงเนี่ย น่าจะถึงนะครับแต่ ที่นี่น่าจะไม่มีสัญญาณไปฮะ ดูนี่ทุกคนอ๋อเราต้องลงไป ตามรถเก๋งคันเมื่อกี้ไป ดูเขาเล่นนกอะไร ซินเจ้า น่าจะรอรถครับกลับบ้าน ซินเจ้า <laughs> นี่อ๋อเขาเลี้ยงนกด้วยเลี้ยงนกเลี้ยงไก่เอาเป็นนก เขาคงสงสัยว่าผมมาทำอะไรไปทางนี้ก็น่าจะเป็นโอ้ไปบนภูเขาเว้ย น่าจะมีหมู่บ้านอยู่เนี่ยครับมันเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหลืบเขา ทางคดไปเคี้ยวมา น่าจะเอาของไปด้วยแหละอ๋อเขามีกรงเลี้ยงนกไปดูนกเขาหน่อย อ๋อ ไม่ใช่นกเว้ย กาคองกา เอาไปเลี้ยงครับนี่ซื้อมาไปเลี้ยงนะ พักเบรกครับไปดีฝ่า อีกไกล ผมตูดผมระบมครับผมบอก เก็บผลไม้กันอยู่แต่ที่ผมไปซื้อนี่อ๋อ โอ้แรง <laughs> หมักมัน หมักมัน ไปนะ ดูหน่อยครับ เขาขายเนี่ยสาวขายสวยด้วย เดี๋ยวดูก่อน เขาขายเท่าไหร่วะ วันนั้นเราซื้อก็ถุงละ15 บาท2 ถุงก็30 บาทนะครับ ดูก่อน ต้นอยู่ไหนสวนอยู่บนนู้นเหรออ๋อสวนอยู่บนนู้นครับสวนอยู่ทางขึ้นไปเนี่ยมอเตอร์ไซค์ไปได้แต่ว่าต้องไปแรงๆ แล้วเก็บนี่เนาะอ๋อนี่นะ โอ้
Lấy cho một gánh này.
ฮะ
Lấy cho một gánh lên tôi phơi. Hả?
เขาคงขายอยู่
Có.
ใช่ใครประมาณดูดีนะ น่าจะเป็นแฟนกันหรือไม่ก็พี่น้องกันแหละ อ๋อนี่ลงมาแล้วมาลงมาแล้วแล้วนี่มาแล้ว อาชีพ เก็บหมากมัน โอ้ชันมากเลยว่ะ เออ <laughs> ว้าว นี่เขามาซื้อจริงด้วย
Mà cái đi lồng chia chan.
อ๋อ นี่เอง เป็นอาชีพของเขานะครับปลูกบนดอยใช่ไหม <laughs> นี่เจ้า ดูครับทุกคน สุดจัดเลย โอ้ยนี่เอาลงมาเทียบเลย โอ้แดกมานี่ อ๋อ ต้องบีบให้สัญญาณก่อนเลย โอ้ย <laughs> หนักมาก นี่เฮือนโบราณนะครับเป็นไม้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ย คล้ายๆเฮือนคนไตเขินเลย แต่ไม่ใช่ครับ เป็นคนไตที่อยู่ในโซนเวียดนาม โอ้ดู <laughs> เพลินเนอะขับเพลินๆเลยเนี่ย ฮัลโหล Where you going ไปละ
No English.
<laughs> โอเค thank you กลับเอิญ
Yes.
เออ
Bye.
คุยกันได้ครับอย่างนี้ <laughs> พูดไม่เป็นแต่ว่าการนำเสนอแล้วก็การสื่อสารนี่คือใช้ได้เลยหมู่บ้านนี่สวยนะเนี่ยที่ผมไปเก็บ หมากมันนะครับสวยมากเป็นเวิ้งว้างทุ่งนาแล้วก็มีสาวมา bye bye ให้อย่างนี้รู้สึกว่า ชื่นใจ ขี่ข้าวมาต่อดีไหมเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงไอ้จุดที่เป็นโค้งไส้งูเลย ไปต่อครับ
Facebook.
Facebook โอเค
Ok.
มาสาวขอ Facebook เว้ยโอเคจอดมา หาไม่ เจอ
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
What your name name
Yến Nhi.
ยังยี
Yes.
Yes, yes.
And you
Lệ.
ฮะ
Hoàng Tú Lệ.
เอาเลยอ๋อนะ
Tu Lê.
ตุเล
Yes, yes, yes.
Your home อ๋อ home อยู่นู่นนะโอเค กลับเอิญสาวตามมา ขอ Facebook เว้ย thank you โอ้ยอะไรวะวิวโอ้โห
Bye. Thank you.
สวยมาก แต่อย่าให้ได้จอดครับเพราะรถไม่ขึ้นอ่ะ โอ้ทุกคนน้ำตกเยอะมากเลยเดี๋ยวแวะไปดูก่อน น้ำตกตามข้างทางนี่เยอะมากเลยนะครับ คือมันเป็นจุดพักรถได้เลยอ่ะ คือความอุดมสมบูรณ์ของพื้นป่าเขาดีมาก โอ้ย โอ้ยเนี่ยก็นานะครับแล้วนู่นก็เป็นไอ้น้ำที่เขาออกมาจากน้ำตกไม่ใช่มีแค่นี้นะตรงข้างทางนะมีเต็มเลยอย่างเงี้ยไหลออกมาจากบนภูเขาเนี่ย คือแล้วมันก็ไหลลงเนี่ยไอ้ที่เป็นรางน้ำเนี่ย หล่นลงไปตรงเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหน้าผาก็ไหลลงสู่นา น้ำน่าจะเย็นพอสมควรแหละ เดี๋ยวเดินไปลองสัมผัสหน่อย โอเค ไป โอ้ โอ้เย็นครับเย็น โอ้เย็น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 ดี แต่ทางที่เราเดินทางมามันอันตรายมันโค้งเงี้ย ขนาดจะไม่โค้งมากแต่ว่ามันก็ทำความเร็วไม่ได้เนี่ย ชันนะครับอ้อมภูเขาเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ยอดเขาเนี่ยวิ่งขึ้นไปสันเขาเนี่ยตามไหล่เขาเนี่ยมันอันตราย กว่าถึงจุดหมายปลายทางก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ก้นผมด้านแล้วผมปวดก้นมากบอกตรงๆเลย ต้องแวะพักเป็นจุดๆครับเพราะนั่งไม่เต็มก้นเนี่ย ต้องคอยขยับกระเป๋าเรื่อยๆเลย โอเคนะเดี๋ยวไปกันต่อจุดหมายปลายทางรออยู่ไง ตอนนี้ก็เข้าไปเวลาบ่าย 2กว่าแล้วผมยังไม่ถึงไหนแต่ผมทะเลทลายอยู่เงี้ยนะ ถึงตัวเมืองก็น่าจะอีกใช้ระยะเวลาก็พอสมควรน่าจะเย็นเหมือนเดิม เจอกันปะ เมื่อกี้สุนัขตัดหน้าขาเจ็บ อ๋อสาวสวยด้วยอ้าวไปแวะบนก่อนเขามาเล่นน้ำอะไร ชินเจ้า โอ้ นึกเนาะ อ๋อนึกเนาะ อ๋อเขามาเอาน้ำครับ กับเอิญ <laughs> บ๊ายบาย คลิปนี้ทำไมเจอแต่สาวสวยจังไม่เข้าใจ <laughs> สาวดอยสาวดอยสเต็ปเราต้องสาวดอย ไปครับ <laughs> โอ้โหทุกคน ลงเข้ามาแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยมันเป็นเส้นทางเลาะตะเข็บชายแดน เวียดนามจีน feel การขี่รถเที่ยวคือเชียงใหม่แม่งสอน feel เดียวกันเด้เลยอ่ะ ทางก็คดคดโค้งไปโค้งมาแต่ว่าที่นี่รถจะไม่เยอะนะครับนักท่องเที่ยวจะนานๆโทรมาสักคนเนี่ยดู feel แต่ว่าบ้านเราจะไม่มี feel อย่างนี้ในแบบแหวกภูเขาแล้วเห็นนาธรรมดาอยู่ตรงกลางเนี่ย นะแต่พูดถึงว่า มีวัวมีควายไถนาไหมยังไม่เห็นนะ มันไม่เหมือนทางเดียนเบียนอะ แต่ถ้าเป็นภาษามงนะ ยอยง ไม่รู้แหละยอยง <laughs> Xin chào Xin chào ค่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเว้ย นั่นเป็นคนย้าย มีงานหรือเปล่าไม่รู้ครับ นี่บ้านนี้บ้านสุดยอดเลยนะ สวยนะแล้วดูวิวเขาข้างหลัง โอ้ยเนาะ กำลังรอรถบัส โอ้ดู เขาใส่กระโปรงกันไปไหนสักอย่างน่าจะมีงานอะไรสักอย่างครับ ก็เพิ่งจะกลับมาจากงานด้วยซ้ำ โอเคเราไปต่อ What your name? Your name?
Lan Hương.
ฮะ
Lan Hương.
ลานหัว เขินสาวเขินสาวเขิน คลิปนี้จะมีแต่สาวๆครับ บอกได้เลยครับว่าน่ารักทุกคน บ้านนี้เลี้ยงม้าเยอะมากเลย เลี้ยงน่าจะไว้ใช้งานในการเดินทางข้ามภูเขา ไปประเทศจีนโอ้ย นี่กำลังทำนาเลย กำลังโยนกล้าเลย โอ้ดูก่อน วิถีชาวนาใน ชนบทดูครับ บรรยากาศดีนะ จะแวะดูสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เขาใช้ไอ้นี่หาบกล้านะครับ ลองดูดิผมไม่เคยเห็นนะ นี่ บายบายไปเถอะมึง อ๋อเดี๋ยวไปดูเขาขานู่นเขากำลังกล้านะไป เดี๋ยวไปดูเขาเอากล้านิดนึงครับเดี๋ยวจะไปแล้ว โอ้นู่นก็ดำครับนู่นก็ดำนานู่น แล้วก็ถอนกล้าแล้วก็มาเยอะนี่ดูมีพระ นี่ก็ถอนกล้าตรงนี้นะครับนี่เขาจะเอากล้าใส่ตะกร้าแล้วเขาก็จะเอาไป ดำนา พาหนะที่ใช้ในการเดินเขาแล้วก็ขี่ได้ด้วยขนของได้ด้วย ซินเจ้า <laughs> ขอเขิน ใกล้เคียงครับใกล้เคียงบ้านเรา คล้ายๆบุ้งกี่
Ôi trời ơi, không nên chụp đâu, xấu xí lắm, là đang làm nên người bẩn thỉu này nên chụp.
โอเค อ่ะมาดีกว่า ถึงแล้วนะครับถนนไส้งูเดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าทางมันจะชันแล้วก็อันตรายผมไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปให้ได้แบบง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องใช้สมาธิและมีการทำถนนด้วยดูนะครับ โค้งชันมากแล้วก็ภูเขานี่สูงมากเลยนะครับมันต้องบินโดรนนะถึงจะเห็นวิวสวยๆของไส้งูแต่อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับนะเดี๋ยวมันจะมีจุดให้เราได้ถ่ายรูปแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเจอจุดนั้นหรือเปล่านะครับ โอ้ดูนี่ลื่นมากเลยลองดูถนน อันตรายนิดนึงนะครับก็ขอใช้สมาธิในการขับรถก่อนนะครับทุกคน โอ้โหดูระเบิดหินข้างบนเลย โอ้โหแล้วบอดี้เข้าหมดเลย <laughs> เสียวที่แบ่งเลย หุ้ย <laughs> ระเบิดหินบนภูเขา โอ้ยเรามาผิดช่วงวะเนี่ย โอ้ย โอ้จุดเบรกครับจุดพักเบรกครับ นี่ วัยรุ่นเต็มเลยนะครับ จุดนี้แหละไส้งูของแท้แน่นอน เขาเจาะหินนะครับแล้วก็อะไรแย่เข้าไปฝั่งน่าจะทำการ ดัดแปลงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับโอ้โห หินเต็มเลยอ่ะ โอ้ ทางมันเสียหรือว่าเขาทำทางใหม่วะเนี่ย คือตู้บอกเป็นที่เที่ยวแล้วเป็นไฮไลท์ของคนที่มา ท่องเที่ยวนะครับไอ้จุดมาเก็ตอะคือเป็นจุดที่เขาพักรถ ซึ่งผมเองก็น่าคิดว่าจะพักแต่คราวนี้คนเยอะแล้วก็เลยไม่อยากพัก ปรากฏว่าเต็มไป โอ้โหดูอันตรายสุดๆช่วงนี้นะครับ ไม่แนะนำให้มานะครับช่วงนี้น่าจะใช้เวลา นานเลยก็จะเสร็จ เขายังกำลังขยายถนนโอ้โหเนี่ย อันตรายสุดๆครับช่วงนี้ ตกลงเรามาผิดที่ผิดทางวะเนี่ยพรุ่งนี้ต้องกลับเส้นทางนี้อีกนะ นี่เรามาเที่ยวหรือมาจนภัยวะ โอ้ เวรของกรรมกรรมของเวรแท้ๆเลยอันแน่ทัว มีไดไอซ์ด้วยอ่ะ มีเครื่องจักรเนี่ย ฝุ่นครับกินเต็มๆมา เส้นทางที่ว่าสวยงามมากถ้าบินโดรนตอนนี้คือเป็นเส้นทางที่โหดสำหรับผมครับ โอ้ยดู แมคโครวิ่งด้วย แมคโครวิ่งถนนนะใครจะไปแซงวะนะ โอ้ แมคโครวิ่งบนถนนด้วยว่ะ ตอนนี้เรียกว่าได้ว่าเป็นเส้นทางที่อันตรายสุดๆนะครับกับการเดินทางบนเส้นทางนี้เลย เกิดจากทางพ่อทางแม่ไม่เคยแซงแมคโครจะแซงก็วันนี้โอ้ย โอ้ย บีบแกคงไม่ได้ยินเสียงเราแน่ๆเลย โอ้ย เดี๋ยวต้องหาทิศทางอื่นกลับจะมีทิศทางอื่นให้กลับวะเนี่ย โอ้ยเนาะ โอ้เจาะหินนะครับเจาะหิน โอ้ เสียวเสียว สวยไหมครับทุกคน วิวข้างล่างคือวิวของภูเขาที่เรากำลังผ่าน ถนนเส้นไส้งูเป็นถนนที่อันตรายมากช่วงนี้เพราะว่าเขากำลังทำสิ่งปลูกสร้างด้วยนะครับ
มาไกลแสนไกล
โอ้ทุกคน ให้ดูกัน
ไปเพราะ
เมื่อกี้เราผ่านถนนเส้นไส้งูมานะครับ นี่ นี่นี่
จากครอบครัว
แต่ว่าถ้าจะเห็นวิวสูงๆสวยๆต้องบินโดรนเอาแต่ว่าเราวิ่งอยู่พื้นราบเรามองไม่เห็นไง คือยากมากเลยอะ
เป็นจริง
ช่วงนี้นะครับ เนี่ยเป็นไส้งูเห็นปะ
ออกเดินทาง
หมุนให้ดู
นาน
เนี่ยที่เราเนี่ยอย่างเงี้ยเราเอาอยู่ตรงจุดสีแดงครับปื๊ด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 มาเนี่ยโอ้โหดู ผ่านมาได้ถือว่าบุญหัวแล้วครับพอดีเขาทำถนนใหม่ด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับเวลาข้ามมาเสร็จมันก็จะเป็นวิวของภูเขาเพราะเราอยู่บนภูเขาสูงใช่ไหมครับ ดูด้วยนะครับว่ารถมาเร็วแล้วก็จะเห็นวิวของนาขั้นบันไดคล้ายๆกับซาปาเลย
แน่ออน
นะครับกำลังเริ่มทำนามีสีเขียวอ่อนๆนะครับแล้วก็ภูเขาที่เราเห็นนั่นคือมันเป็นภูเขาที่อยู่ใน
ทางมาไกลแค่ไหน
โซนบริเวณพื้นที่ราบสูงของเวียดนาม
รู้หรอกว่าเรานั้นเหนื่อยมากมายเพียงใด
เราก็จะเดินทางกันไปตรงนู้นต่อนะครับ
มีเพียงตัวที่พร้อมเดินข้ามให้ความปลอดภัย
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ อีกหนึ่งจุดหมายปลายทาง
ตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงเมื่อไหร่ไม่รู้
เป้าหมายที่ผมอยากเจอก็คือเส้นนี้เส้นที่โหดและอันตรายที่สุด สมใจอยากแล้วนะครับ
ที่ฉันจะหยุด
โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับทุกคน
ทางอีกยาว
เป็นกำลังใจในการเดินทางให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไป
เรียกหาร้องหาหนทางในการกลับมาฉันพร้อมนำพาให้พบความสุขใจ